สบายดีสบายดีพี่น้อง หลังจากที่ฝนหยุดตกสามมื้อแล้ว แดดก็แห้งๆทุกคนแต่ละมื้อละเว้นนะ สาวเกดก็ได้มีโอกาสมาเข้าสวนครัว สวนเครื่องปลูกของพังจ้าพี่น้อง เบี้ยหมักถั่วที่สาวเกดปลูกไว้แต่ก่อนฝนสิตกนะ เกิดใหญ่ได้ซ้ำนี่แหละ สาวเกดพามาเลาะเบิ่งเบี้ยหมักถั่ว ที่สาวเกดปลูกไว้ ก็ออกงามอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ออกร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใด ฝนถล่มสาวเกดปลูกแล้วก็อันฝนก็ตกโลด บ่มีซ้ำบางคุ้มกะ สาวเกดสิได้มาลงใหม่อีกอยู่พี่น้อง ต้น ต้นที่เพิ่นออกในเพิ่นก็งามอยู่เด้ นี่ สาวเกดสิมาอั่น ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้เพิ่นใหญ่สัตว์ไวๆ ฝนตกหลายแหละ เหงาเพิ่นเน่าเปื่อยเบิดพี่น้อง จังว่าออกบ่หลายปานใดนะ ก่อนสาวเกดสิใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยสาวเกดก็สิมาขุดเป็นขุมซะก่อนทุกคน อ้อมข้างเพิ่นนี่ มาถากถากให้อัน เอาดินขึ้นว่าง่ายซะขุดให้เป็นขุม เอาดินขึ้นแล้วก็สิเอาฝุ่นมาปกแล้วก็ใส่ ใส่ปุ๋ย อยากให้เพิ่นใหญ่ไวๆเห็นเด้พี่น้อง นี่สาวเกดก็สิขุด ขุดแบบนี้ มีเบี้ยหมักพริกนำสาวเกดปลูกซับใส่ ขุดเอาดินอัน ดินทรายนะขึ้นเพราะว่าดินทรายนะถมเหงาเพิ่นแนวนี้หั้นเด้ คันเฮาบ่ขุดแบบว่าเฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยโลดนะเพิ่นก็บ่อยากงามได้พี่น้อง สาวเกดมีแต่ขุดแบบนี้ จึงเอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่ คันเฮาขุดอันดินขึ้นนี่ เฮาขุดให้อัน ขี้ดินขึ้นแล้วก็คล้ายๆว่าซับหากซับหากให้เพิ่นขาดแหละให้หากเพิ่นโป่งไหม้หากเพิ่นโป่งไหม้แล้วก็อัน สิออกมากินฝุ่นกินปุ๋ยประมาณนี้เด้อันนี้ความเชื่อของสาวเกด เพราะว่าสาวเกดปลูกเครื่องปลูกนี่ก็ หลายเทื่อหลายปีอยู่พี่น้อง ก็ถือว่ามีความอัน เชี่ยวชาญขึ้นมาอยู่ในระดับหนึ่งอยู่พี่น้อง สังเกตเบิ่งเวลาที่อัน คันว่าเราบ่ขุดแบบนี้นี่ เพิ่นบ่งามเลย สาวเกดก็เลยเลือกที่สิขุด พรวนดินเว้าง่ายๆคือว่า พรวนดิน ปลูกหลายหัก ฝนตก หึมกระดอ ฝนตกหึม แล้วเพิ่นก็เน่าเปื่อย ผลสองอาทิตย์พู้นเนาะพี่น้อง สิได้ปลูกใหม่หลายคุ้มอยู่ สาวเกดก็สิขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกคน ขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแล้วจังอัน เอาฝุ่นมาใส่ ใส่ปุ๋ยก่อนทำอิฐนะใส่ปุ๋ยแล้วจังใส่ฝุ่นเนาะทุกคน หลังจากที่สาวเกดขุดเป็นคุ้มแบบนี้แล้วพี่น้องสาวเกดก็สิใส่ปุ๋ยบาดนี้ การใส่ปุ๋ยสาวเกดก็สิบ่ให้ถืกเหงาของเพิ่น ใส่อ้อมข้าง แบบนี้พี่น้อง เฮาก็สิใส่ไปเรื่อยๆ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยแล้วเราก็สิมาใส่ฝุ่นปกบัดนี้ทุกคน ฝุ่นนี่ก็ แล้วแต่เราสิใส่เลย สาวเกดนี่เลือกที่สิใส่หลาย พอใส่เทื่อเดียวแล้วเลย นี่ ใส่หลายๆเลย ฝุ่นนี่เป็นฝุ่นหมักเด้อพี่น้อง ฝุ่นที่หมักแล้ว เราก็ใส่ไปเรื่อยๆ ใส่จนแล้วพุ่นแหละจนทั่วเบิด หลังจากที่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้วสาวเกดก็มาหดน้ำบัดนี้ทุกคน หดเพื่อว่าอยากให้ปุ๋ยเพิ่นเปื่อย หดน้ำมื้อละเทื่อก็พอแล้วพี่น้องยามอัน ยามไร่ยามนาแนวนี้นะ ปกติแล้วก็บ่ได้หดน้ำดอกอัน สาวเกดเราก็มาหดน้ำแต่ค่าอัน ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนี่แหละ เพราะว่าอยากให้อัน ฝุ่น ซึมลงไปสู่อันรากของเพิ่นหั้นเด้พี่น้อง เราก็ต้องหด รอติดตามไปนำกันพี่น้องว่าเพิ่นสิงามส่ำใด สิงามบ่หรือว่าสิบ่งาม เบิดแล้วน้ำเบิดแล้ว สาวเกดสิตักมาหดพู้ ก็ถือว่ายังบัวหนึ่งก็เบิดพี่น้องเพราะว่าอัน สาวเกดปลูกนั้น ปลูกแล้วแหละฝนก็ตกมาแหละ เพิ่นออกอยู่ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ออกแต่จำนวนรุ่นที่สาวเกดปลูกทำอิฐพี่น้องแต่ รุ่นอันที่สองน่ะบ่ออกเลยพู้ ไปจนฮอดอัน ไปจนฮอดกระสอบพู้พี่น้องขาวๆพู้ สาวเกดก็สิได้มาปลูกใหม่อยู่ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดี